Eater สัปดาห์นี้เตรียมเจอกับ 3 นางโชว์จากคาบาเร่พัทยา กับศึกข้าวหลามช็อตแม่สุภาพร
น่าจะประมาณ 15 กระบอกได้ค่ะ ค่ะเห็นตัวเล็กๆขนาดนี้นะคะ ก็เพาะยักษ์มากเลยค่ะ
วันนี้คิดว่ายังไงก็ชนะแน่นอนค่ะ และชนะขาดลอยค่ะ
เดาไว้ว่า 10 กระบอกขึ้นนะคะ ส่วนอีพวกนั้นนะเต็มที่ 5 กระบอกก็จอดแล้วค่ะ จะบอกให้ฟัง
คุณผู้ชมนะครับสามารถกด subscribe กด like กดแชร์นะฮะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ ช่องทางต่างๆ และคลิปทุกคลิปของเราด้านล่างนี้เลยนะ
ฝากติดตามรายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กกันด้วยนะครับ
อากาศดีนะลูกพี่นะ
ดีมาก โอ้โหแบบดีเพลินเพลินเพลิน
อากาศเย็นนะช่วงนี้อ้าวจะได้เวลาแล้วนะฮะสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีครับผม
มาฮะต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ The Eater ยุทธภูมิกระเพาะเหล็กครับทำไมเราเป็นอะไรวันนี้ไม่พูดไม่จาพูดน้อย
หิว
หิวมาถูกที่แล้วพี่ เพราะที่นี่เนี่ยคือตลาดหนองมนของฝากชลบุรี
คือจะบอกว่านะถ้าพูดถึงหนองมน
ยังไงฮะ
สิ่งแรกที่สองคิดถึงคือ
อ้าวพี่ไม่ต้องไปดูไปไหนไกลเขาเรียกกันไม่ใช่แค่ตำนานพี่สองหนองมน
อ๋อสองข้าวหลามช็อตอะไร
เฮ้ยยังจะถอดแว่นทิ้งเลย มันมาจากไหนสองไอ้ข้าวหลามช็อตเนี่ย
ข้าวหลามช็อตพี่ไม่รู้คือวันนี้คือปกติอะถ้าตัวพี่อะพี่เป็นคนชอบกินมากข้าวหลามถ้ามาหนองมนทุกครั้งซื้อของกลับไปฝากทุกครั้ง แล้วเดี๋ยวนี้เขามีแบบไอ้พวกหน้าเยิ้มๆโอ้โหอันเนี้ยโปรดชอบมาก ชอบแบบชอบจริงจัง
แล้วร้านยุทธภูมิที่เรามาวันนี้เนี่ยเขามีประวัติยังไง
เขาบอกว่าร้านที่เราจะพามาวันนี้ครับเขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของข้าวหลามช็อต เจ้าแรกเลยสอง
นี่คือ original เจ้าแรกในประเทศไทยนะแล้วผมบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราไม่ธรรมดาหรือพิเศษมากๆเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ของที่ชลบุรีนี่เลยและชาวต่างชาติทั่วโลกเนี่ยชื่นชอบมาก
เวลาเขามาเขาจะต้องมาเลย
มาอลังการมากเลยทีเดียว
รู้เลย
รู้เลยนั่นก็คือ และที่สำคัญครับกินให้winแล้วฟินกันยกแก๊งไปเลย
ยุทธภูมิของเราในวันนี้เรามาไกลถึงชลบุรีเลยครับ ซึ่งถ้ามาที่นี่แล้วเนี่ยถ้าจะให้พูดถึงของฝากก็จะนึกถึงอะไรไม่ได้นอกจากข้าวหลามหนองมนเท่านั้น ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านข้าวหลามแม่สุภาพรร้านข้าวหลามเจ้าแรกในประเทศไทย ที่คิดค้นสูตรข้าวหลามช็อตขึ้นมา แถมยังรสชาติก็อร่อยสุดๆไปเลยล่ะครับ ซึ่งที่ร้านข้าวหลามแม่สุภาพรเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เรื่องข้าวหลามนะครับยังมีเมนูของฝากอีกมากมายให้ได้เลือกซื้อกลับบ้านกันอีกด้วย เมนูไหนเป็นเมนูเด็ดประจำร้าน และข้าวหลามช็อตเกิดขึ้นมาได้ยังไง เราไปคุยกับคุณแม่แก้วใจทายาทรุ่นที่ 3 ของข้าวหลามแม่สุภาพรกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ The Eater พาคุณผู้ชมเข้ามาภายในร้านข้าวหลามช็อตแม่สุภาพรคุณแม่รอต้อนรับเราอยู่แล้วครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ครับสวัสดีครับ แล้วบอกแม่เลยเห็นเขาพูดกัน
ครับ
ว่าแม่นี่เป็นเจ้าแรกของข้าวหลามช็อตเลยเหรอแม่
ใช่ค่ะ ของเราเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะ
อ้าวในโลกไปเลยดีกว่าแม่
ใช่ค่ะพูดได้เต็มปากค่ะถ้าช็อตนะคะ
เป็น
ครับ
ข้าวหลามช็อตเจ้าแรกของโลก
ครับ เอาโหลูกพี่คุณผู้ชมครับเอางี้แม่ผมเชื่อว่าบางคนอาจจะยังนึกไม่ออกแล้วนึกออกแล้วว่าข้าวหลามเนี่ยจะเป็นแบบใหญ่ๆแบบนี้มองแบบนี้
นี่อย่างนี้
นะครับเป็นท่อนแบบนี้แต่ว่าข้าวหลามช็อตนี่มันคืออะไรครับแม่อธิบายเพิ่มเติมหน่อย
ข้าวหลามช็อตมันก็คือหัวแรกของไม้ไผ่นะคะไม้มันจะยาว6 เมตรอันนี้คือหัวแรกคือจะไม่มีก้นไม่สามารถจะปักลงดินได้แล้วก็วันหนึ่งก็นั่งดูเขาตัดไม้
ครับ
เอ๊ะทำไมอันเนี้ยเราต้องทิ้ง เนี่ยทำไมเราต้องทิ้งทิ้งทำไม
โอ้นี่ก็ทิ้งด้วยเหรอแม่
ทิ้งด้วยค่ะพวกเนี้ยทิ้งหมดเลยค่ะ
อย่างนี้คือทิ้ง
มันใช้ไม่ได้มันไม่มีก้นไง แต่อันเนี้ยมันมีแค่ก้น
ครับ
ไม่มีช่วงที่จะปักลงดิน
อ๋อก็ไม่มีฐานให้มันอยู่
ใช่ค่ะอันนี้เราก็เลยมานึกว่าเอ๊ะเวลาเราเจอลูกค้าเนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่ลูกค้าพูดกับเรา
ครับ
ครับ
ลูกค้าก็จะพูดเสมอว่าถามจริงอะทำทำไมยาวๆฉันน่ะกินแต่หน้านอกนั้นฉันก็ทิ้ง
ชอบกินเข้มข้นเข้มข้น
ใช่ค่ะแล้วพอดีมาเห็นเขาตัดไม้แล้วก็ทิ้ง เราก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ๊ะ น่าจะลองทำหน้าอย่างเดียวดู
มันจะได้เข้มข้น
ใช่ค่ะทีนี้พอเรามานึกถึงไอเดียตรงนี้แล้วเอ๊ะแล้วเราจะเอาอะไรตักกินนะ ถ้าเราใช้ช้อนตักกินมันก็ไม่สวย ก็เลยมาคิดว่าช่วงที่เหลือเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยทิ้งมาตลอด100 กว่าปี
ครับ
เราก็น่าจะเอามาประยุกต์ก็เลยคิดว่าน่าจะเหลาเป็นไม้พายแล้วก็มาตักข้าวหลามทาน
แม่ข้าวหลามเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะก็จึงเอาช่วงที่เหลือเนี่ย
ลูกพี่ให้คุณผู้ชมดูหน่อยสิ
นี่ครับ
มา
มันก็ทิ้งน้อยที่สุด
นี่
โหนี่เขาเอามาแดบนะ
ครับ
เขาเรียกว่าวัตถุดิบแบบมีประโยชน์ที่สุด
คุ้มค่าที่สุดนะ
แต่เราเห็นข้าวหลามแบบนี้นะแม่ผมอยากจะรู้นิดนึงครับว่าข้าวหลามแม่เนี่ยมีทั้งหมดกี่หน้าครับ
ตอนนี้มีทั้งหมด16หน้ามีคาวแล้วก็หวานค่ะ
เพราะว่า ผมดูที่ป้ายเนี่ยคือมี15หน้าหรือ15ไส้ตัวนี้เรียกว่าเพิ่มมาหนึ่ง
ใช่คือหน้าของสอง
ครับผม
พอดีมาวันนี้ก็เลยทำไส้ทุเรียนออกมาด้วยค่ะ ซึ่งเป็นเพิ่มแบบให้ลองทดลองชิมค่ะลองชิมเลยค่ะ
อะไรไหนฮะผู้ที่ใครที่ชอบทานทุเรียนนี้น่าจะถูกใจเลยนะแม่
แม่เอาไปใส่เลยเหรอครับหรือว่ายังไงครับนี่
ก็ใส่ในกะทิค่ะ
นี่เขาบอกว่านี่ครับข้างหน้าเป็นทุเรียนนะฮะนี่ข้างหน้าเป็นทุเรียนนะฮะ ลองครับ
มา
อันนี้เราทุเรียนเราไม่ได้หยอดหน้านะคะ เราจะใส่ลงไปเลย
เอาไปใส่เลยแล้วก็กรอก
อ๋
แล้วก็เวลา
ใส่เลย
อ
สุกเนี่ย มันจะขึ้นหน้าให้เองโดยอัตโนมัติ
โอ้
ขณะที่เดือดอะมันก็จะอวนเนี่ยกระบอกเนี้ยค่ะ
ผมถามลูกพี่ก่อนลูกพี่กินไปแล้วเนี่ยมันอารมณ์เหมือนคล้ายเหมือนหรือคล้ายกับข้าวเหนียวทุเรียนไหม
ถ้าถามจริงๆมันเหมือนข้าวเหนียวทุเรียนแต่ข้าวเหนียวทุเรียนเนี่ยตัวข้าวเหนียวอะกับทุเรียนมันแยกกันใช่ไหมมันจะต้องเคี้ยวแต่อันเนี้ยพอทุเรียนมันลงไปในข้าวเหนียวแล้วปุ๊บเนี่ยมันมองเหมือนเป็นเนื้อเดียวกับข้าวเหนียวแล้วมันหอม
อ่า อืมใช่ เฮ้ยถูกต้อง
อร่อยมากแล้วมันอร่อย
โอ้พี่พีทวิเคราะห์ถูกต้องเลยนี่ผมผิวสัมผัสเนี่ยใช่แบบ
ขอบคุณมากเลยที่สองบอกว่าวิเคราะห์ถูกต้อง
ครับผม
ถ้าสองพูดอีกแบบพี่ไปไม่เป็นเลยนะ
อ่ะงั้นผมต่อเนื่องเลยครับแม่นอกจากหน้าทุเรียนที่เป็นแบบหน้าพิเศษแล้วเนี่ยนะครับ15หน้าที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้างครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะมีถั่วดำถั่วแดง
อืม
เปะก๊วยเม็ดบัว
ครับ
เม็ดบัว
นะคะแล้วก็มีเผือกฟักทองมะพร้าวอ่อนมะพร้าวกะทิ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็มีหน้าคาว
นะ
อืม
ก็จะเป็นสังขยา
อืม
ค่ะสังขยาก็จะใส่ไข่
ฮะ
อ๋อ
นะคะ
ครับ
มีไข่ครับแล้วมีอะไรครับ
แล้วก็จะมีแกงเขียวหวานไก่
อุ้ยเหรอ
เฮ้ย
ค่ะ
ท่านนึง
เป็นอาหารเลยอ่ะ
ข้าวหลามแกงเขียวหวาน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีต้มยำกุ้ง
แล้วมีอะไรฮะแม่
เหรอ
ค่ะ แล้วก็มีพะแนงทะเล
พะแนงทะเล
อ่า
ค่ะ
เฮ้ยต้องขอลองหน่อยนะ
แล้วก็
ลูกพี่เอาอะไร
ผมขอเป็นไอ้นี่ดีกว่าพะแนง
เดี๋ยวขอเล็กก่อน พะแนงทะเลผมขอ
พะแนงทะเล แล้วก็มีไก่กระเทียมนะ
ทะเล
อ๋อ
คะ
เหรอโอ้ยไก่กระเทียม
เฮ้ยคนดูครับอันนี้ข้าวหลามหน้าพะแนงทะเลครับ
เฮ้ย เอ้ย
ข้างในก็จะมีหมึกมีหอยนะครับ
ฮะฮะฮะ
แล้วก็ตัวข้าวเหนียว
แล้วก็มีกุ้ง
มีหมึกมีหอยมีกุ้งโอ้โหแล้วข้างใน
แน่นนะคือแน่นนะ
เป็นตัวข้าวเหนียวเหมือนเดิมแต่ตอนตักขึ้นมานี่หอมเครื่องพะแนงมาก
เออหอมเลยหอมเลยลูกพี่ เป็นไงลูกพี่
อร่อยนะ
อ่า
อร่อยเลย
เยี่ยมเลยใช่ไหม
เหมือนเรากินข้าวพะแนงเลยแต่มันนุ่มแบบโอ้ยดีอ่ะ
เหรอ เอ้ยดีอ่ะมาฟังผมบ้างของผมนี่เป็นหน้าไก่กระเทียม
ใช่ค่ะ
ไม่น่าเชื่อครับผมว่าจะมาอยู่ในข้าวหลามได้มาลองดูกันฮะคุณผู้ชม
มันหอมกระเทียมเลยไหม
ดี
ดีไหม
ดีเลยอ่ะ
เราเหมือนกินข้าวไก่กระเทียมเลยไหม
เฮ้ยผมว่ามันใช่ลูกพี่แต่คือความสะดวกคือเราสามารถถือแล้วเราตักทานได้เลย
ใช่ค่ะ
ให้แม่เขาเลือกเมนูไหม
จัดไปลูกพี่
แม่ช่วยเลือกเมนูหน่อยครับถ้าวันนี้ผมอยากให้รายการ The Eater เนี่ยจัดแข่งกินข้าวหลามแม่เลือกเมนูหน่อยเอาเป็นอะไรครับเป็นหม้อแกง เป็นอะไรดีครับแม่
เอาเป็นข้าวหลามค่ะเอา6หน้าแล้วกันนะคะ
ข้าวหลาม 6 หน้า
6 หน้าเอาหน้าค่ะ
จัดไป นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นครับวันนี้ได้มาเรียบร้อยแล้วครับกับข้าวหลามช็อตที่ยุทธภูมินี้ครับข้าวหลามช็อตแม่สุภาพร ในวันนี้รายการ The Eater นะครับมีผลิตภัณฑ์ปีโป้จากยูโรนะครับผมมามอบให้กับทางร้านข้าวหลามช็อตแม่สุภาพรด้วยครับ
ครับผมแล้วเราไม่ได้แข่งกันง่ายๆเหมือนเดิมนะฮะโจทย์เซอร์ไพรส์เรายังมีอีกเช่นเคยโจทย์เซอร์ไพรส์จะคืออะไรและผู้เข้าแข่งขันจะคือใครนะครับผมช่วงหน้ารู้กันครับ
ได้เมนูการแข่งขันสำหรับยุทธภูมิข้าวหลามแม่สุภาพรกันมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยเมนูที่คุณแก้วใจเลือกมาให้นั่นก็คือ ข้าวหลามช็อต ซึ่งเมนูนี้ก็เป็นเมนูหลักที่ไม่ว่าใครที่เดินทางผ่านร้านข้าวหลามแม่สุภาพรก็ต้องซื้อติดไม้ติดมือเอากลับไปฝากคนที่บ้านอย่างแน่นอน โดยวันนี้นักแข่งของเรามากันในธีมศึกนางโชว์สุดสวย พวกเธอจะเป็นใครกันบ้าง รอชมกันช่วงหน้าครับ
ร่างจะไม่ใหญ่แต่กระเพาะไซส์จัมโบ้
โอ้โห
ชอบทานข้าวหลามมากเลยค่ะ
เคยกินพร้อมกันกี่กระบอกครับ
แล้วแต่ว่าวันนั้นเรามีเงินเท่าไหร่
เมื่อกี้เดินสวนออกมานี่ก็เขามาทำอะไรร้านข้าวหลามอ่ะอีป้าแก่อะไรไม่รู้ว่าใส่ชุดแดงอ่ะ
ไม่อยู่ในสายตา